ดูการทำงานครับ ก็การทำงาน ตอนนี้ตัวที่ หนึ่งกับตัวที่สอง on นะที่บอร์ดที่แอปก็จะเป็นโต๊ะที่หนึ่งกับโต๊ะที่สอง on นะครับ เวลาก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ข้างหลัง ก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงิน แล้วก็จำนวนเงินรวม ของโต๊ะนั้นๆนะครับ ตอนนี้โต๊ะแรกมีอยู่ แปดเก้าเก้าบาท โต๊ะที่สองมีอยู่หกศูนย์ห้าบาท แต่ละโต๊ะเราสามารถตั้งเรท ในการ ใช้งานได้นะ สามโต๊ะสี่ไม่ได้ on นะเดี๋ยวผมจะ on ผ่านมือถือโต๊ะที่สามดูนะครับ นะครับสามก็จะติดแล้วนะครับ ในแอปก็จะติดในแอปจะ delay ประมาณวิหนึ่งนะฮะ ตัวที่สามก็จะจับเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้โต๊ะที่หนึ่งไปที่เก้าร้อยแล้วนะครับ เก้าร้อยกว่าบาทแล้ว ถ้าผม off โต๊ะที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะดับนะตัวนี้ จำนวนเวลาก็จะเคลียร์เป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับ ยอดรวมก็จะอยู่ที่ยังอยู่นะครับยอดรวมโต๊ะนั้นยังอยู่ แล้วก็จำนวนเงินทั้งหมด ก็คือยอดรวมของแต่ละโต๊ะนะครับจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ย ทีนี้มาดูเรทการตั้งค่าการใช้งาน อ่าเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ค่าคือ ต่อนาทีนะครับ หนึ่งจุดห้า บาทต่อนาทีตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตัวที่สามก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ตัวที่สี่ก็ หนึ่งจุดศูนย์ ตัวที่ห้า หนึ่งจุดศูนย์ เรากดเพิ่มกดบวกนี้ได้ ค่าจะดีเลย์นิดนึงนะครับเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ น่าจะเป็นสองบาทแล้ว อ่าสองบาทนี่คือสองบาทต่อนาทีนะครับเราตั้งเป็นจุดได้ เพื่อที่จะให้มันตั้งได้ละเอียดขึ้น ครับ ส่วนที่ในบอร์ดจะมีหน้าจอนะครับบอก rate นะ ตอนนี้ rate ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ เราจะกดดูที่บอร์ดก็ได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ มันจะยากนิดนึงกดปุ่มที่สาม rate ตัวที่สองเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เรากดเพิ่ม ปุ่มซ้ายลดปุ่มกลางนะครับเพิ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ นะครับ ในแอปก็จะขึ้น หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน โอเค อันนี้คือในส่วนของแอปนะครับ เราจะรู้ยอดเงินการใช้งานแบบเรียลไทม์ แล้วก็ยอดเงินสะสมแต่ละโต๊ะนะครับ แล้วก็ยอดเงินรวมทั้งหมด นะตัวนี้นะครับ ครับแต่กี้ลืมนะครับ <laughs> ลืมเติม reset ไปนะครับ reset จำนวนเงิน ก็เติมไปแล้วก็สามารถกด reset ได้เลยนะครับ อย่างตัวที่หนึ่งนี่กด reset นะครับ ก็เป็นศูนย์แล้วนะครับ ยอดก็ลดลงเห็นไหมครับ ตัวที่หนึ่งเป็นศูนย์ยอดจำนวนเงินรวมก็รวมทั้งหมดนี้ก็ลดลงด้วย กด reset ตัวนี้นะครับ ก็เป็นศูนย์ก็เหลือสิบห้าบาทอยู่โต๊ะที่สามนะครับ ก็กด reset ก็เป็นศูนย์หมดแล้วนะครับ มาดูที่บอร์ดนะครับ บอร์ดก็จะอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีหน้าจอบอกอัตราการใช้งานของแต่ละโต๊ะ อันนี้โต๊ะที่สองนะครับ กดไปปุ่มปุ่มสุดท้ายเนี่ยครับ ปุ่มที่สาม ตัวที่สามเรากดเพิ่มลดได้นะครับ สองปุ่มนี้ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า แล้วก็กลับมาตัวที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่บอร์ดมีต่อมีต่อสวิตช์นี้นะครับ เราสามารถกดเปิด เปิดปิดโต๊ะนั้นได้นะฮะที่บอร์ด นี้ก็เปิดนะครับ กดอีกทีปิดครับ ตอนนี้ช่องสอง on อยู่นะครับ สวิตช์ห้าตัวนะครับ ปิดนะครับ กดอีกทีก็เปิดนะฮะใช้ปุ่มเดียวควบคุมเปิดปิด ก็มีสวิตช์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงจากซ้ายไปขวาครับ